พี่สอนน้องเรื่อง Spatial นะครับ การใช้งาน Spatial วันนี้จะมาเสนอเรื่อง
อ่าการใส่ไฟล์ pdf ค่ะ
การใส่ไฟล์ pdf ใน Spatial โอเค เริ่มเลยครับ ชื่อเล่นชื่ออะไร
อ่าพี่ชื่อฝนค่ะ
ชื่อผลนะ โอเค เริ่มเลยครับ
อ่าอันดับแรกเราก็ต้องโหลดไฟล์มาก่อนนะคะจาก Google ค่ะ
อ๋อโหลดไฟล์ pdf มา
ใช่ค่ะ แล้วก็กดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ
บวกเอาไม่ไม่โหลดให้น้องดูเหรอโหลดไง
อัพ
โหลด pdf โหลดให้น้องดู
ค้นหาเรื่องที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ
โอเค โชว์ โชว์หน่อย เอาไฟล์เล็กๆก็ได้
ค่ะ
ปึ๊บ สมมติต้องการไฟล์นี้
ก็กดที่ดาวน์โหลดเลยค่ะ
ดาวน์โหลดปั๊บ
แล้วก็เป็นพิมพ์หัวข้อนะคะที่จะใส่ลงไปในไฟล์ที่จะบันทึกค่ะ
เราเลือกเราเลือกที่เดสก์ท็อปเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคบันทึก
กดบันทึกค่ะ นี่ก็จะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
จากนั้น
เข้าไปที่ Spatial ค่ะกดไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ
อืม บวก
แล้วตามไปด้วยอัปโหลดค่ะ
อัปโหลด select from your device โอเค เราไปเลือกไฟล์
ก็จะขึ้นเป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะคะ
โอเค
เรากดเปิดค่ะ
เปิด คลิกเลือกแล้วกดเปิด ปึ๊บ ก็ทำการอัปโหลด in progress รอแป๊บหนึ่ง โอเคขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ก็สามารถปรับขยายได้ค่ะ
อ่า เราไปหาที่วางดู
ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ล็อกได้ นี่
เลื่อนหน้าได้
เลื่อนได้เลย เน็ตจะช้านิดนึงค่ะ
โอเค
ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ